ถ่ายให้ดู เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย ไป โอ้นั่งกันอยู่โต๊ะแรกเลย ว้าว ว่าไง โอ้แว่นใหม่ด้วย โอ้ยมีสีให้เด็กระบายด้วยเหรอ โอ้ยกว้างขวางมากข้างบนก็มีบุฟเฟ่เป็นลักกี้บาร์บีคิวอีก
ข้างบนเป็นบาร์บีคิวข้างล่างเป็นชาบู
คนเยอะเหมือนตีน้อยเลยนะคนแบบสภาพแบบ โอ้เอาไว้วันหลังค่อยมากินนะแต่ไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่นะป้าก็ไม่ชอบรออะไรแบบนี้นานๆเหมือนกัน กินแบบนี้ก็กินหมูกระทะดีกว่าของเราปะน่ะ
ไม่เขาไม่ได้สั่งอะไรแบบนั้น
อ๋อไม่ได้สั่งโอเค
เขาสั่งถ้วย ไม่ได้ใหญ่เขาเป็น เขาสั่งเด็กๆให้ลูก
พาเดินเหนื่อยมากโอเค Swensen's ที่นี่อร่อยนะดูบรรยากาศรอบร้าน ปัง ปัง
เสียงกรี๊ดเลยได้เนี่ย
ได้เสียงเราเสียงกรี๊ดเลยเหรอ มากินไอติมที่นี่ได้นะบรรยากาศดีน้องๆมาดูสาว
ถ้าเอากลับจะร้อง
Swensen's ตัวหน้าเมียหมายถึงไงเด็กๆก็ชอบดูสาว Swensen's เหมือนสมัยเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยใครได้ทำงาน Swensen's นี่คือแบบเราต้องเป็นตัวท็อปไงตัวท็อปหน่อย รวมวิดีโอก่อนแล้วเจอกัน โอ้ส่งเสียงส่งเสียง
เออน่ารักป่ะถ่ายรูปก่อน
เฮ้ย นี่ เอามาน่ารักเอ้ยเป็นรูปหนูเหรอ อะไรนี่เซตอะไรกี่บาท
เด็ก70 89
แล้วมีอ่ะเนี่ย
เนี่ยลองดิ
อ๋อ กินเลยเอา ไม่รู้ว่าแม่หรือลูกอยากกิน อาม
มามามา
โอ้มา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  เอาเลยของมีเป็นไรเซตอะไร
ไม่ได้ใหญ่หรอกอันเล็ก
เอา
สวยปะ
สุดยอดน้ำที่ Swensen's นี่สุดยอดจริง โอ้โหแว่นใหม่